มาแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าจะมาส่ง ใช่ตักหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ใช่ไหมโอเค ขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะ น้องมาส่งแล้วเป็นตัก หนึ่ง เรามาเอามาสั่งมา2กล่องนะ มีหลานอวยพรให้ได้ iPhone นะเพราะเราบอกว่าเราอยากได้ iPhone เราไม่อยากได้ทองหรอก
ไอโฟนอันนั้นมันพังไปแล้ว แต่นั้นมันไม่มีที่กดปุ่มปิดอ่ะ
ใช่ไหมอ้าวงั้นเรามาเริ่มเปิดกัน เพื่อนๆได้แล้วเราก็มาแกะกันเลย เราสั่งตักหนึ่งมา สอง กล่องนะอ่ะเดี๋ยวเราจะตักไปทีละกล่องเอ้ย แกะไปทีละกล่องอ่ะตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ
หนูอยากแกะกล่องนี้ก่อน
แกะกล่องนี้ก่อนนะอ่ะมีคนช่วยลุ้นหนูชื่ออะไร
หนูชื่อกัญญาพัฒน์
หนูชื่อ
กัญญาพัฒน์
โอเค
แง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 
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ โอเค หลังจากรอ
กัญญาณกันทำอส
โอ้ยบอกนามสกุลเขาไปด้วยเลยเหรอ บุ้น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 
ต้องได้โทรศัพท์
ต้องได้โทรศัพท์ อันไหนต้องได้โทรศัพท์
ต้องได้โทรศัพท์นี่
โอ้โหเริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ ขึ้นไปทำไมอ่ะลูก
เงี้ยว เงี้ยว
อย่า
เงี้ยว จะได้โทรศัพท์
อ้าว อ้าวหนูเดี๋ยวจะวางของไว้ตรงนู้นค่ะ
ทำไมมันมีเม็ดอันนี้ด้วยอ่ะ
มันตักไงมันตักไงเขาตัก มีเม็ดอะไรมีเม็ดโฟมเพื่อนๆเนี่ย
ทำไมมีเม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดโฟมแต่เด็กไม่รู้
เม็ดฟองทำไมมาด้วย
อ้าว หนึ่ง
อะไรอ่ะ
ทิชชู่ สอง
สอง
เป็นช็อกโกแลต
แล้วก็ถุงเท้าเด็ก
ใช่ไหม แล้วก็ถุงเท้านี้ถุงเท้าคนโต
ถุงเท้าคนโต
โอเค
ไม่ได้โฟน โอ้ยไปติดมือ
ได้ ไฟเบอร์
แล้วก็ได้นี่
ได้นี่ ได้ผักอบกรอบ
โอ้ย
ได้ผักกรอบแล้วก็พริกทอด
ว้าว
แล้วก็ได้นี่
ไอโฟนไหน
เอาอย่า
ไอโฟน
หมดแล้ว
ไหนอ่ะ ฟาร์มร่วงหมดเลย
หมดแล้วค่ะเพื่อน
ฟาร์มไม่มีฟาร์มไม่มีฟาร์มฟาร์ม
หมดแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูรายการ
ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม
โฟมเดี๋ยวให้เล่นจ้า
ฟาร์มอยากเล่นจัง
ผักอบกรอบ 1 ห่อ100 บาท
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
อันนี้ไม่มีทองนะคะเพื่อนๆ
หนูอยากฟาร์มอ่ะ
หนึ่ง อะไรที่390ช็อกโกแลตโกโก้นี่
ช็อกโกแลตหนูอยากเล่นฟอง
1 2
นี่ไงติดไม่เห็นเล่นเลย
3
โอ้ยมาทำไมวะ
โลชั่นน้ำหอม ไฟเบอร์
ทำไมนี่ทำไมสั่งรองเท้าเด็กไม่ต้อง
อ้าว เป็นกล่องสุ่มเขาก็จะใส่มาไม่ใช่ของเด็กลูกของคนโต
มันโตแล้วสั่งมาด้วยทำไม
โอเคกล่องนี้
แค่นี้
แบลได้แค่นี้นะจ๊ะ ตามรายการนี้เลย
ทำไมต้องได้
4 5 6 700กว่าบาทนะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องที่สองค่ะ
ยำยำยำ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังไปก่อนอ้าวใส่รองเท้าขึ้นไปบนเลยเหรอ
หนูถอดรองเท้า หนูอยากกินดัน
เมื่อคืนดูใน TikTok นะมีคนได้
ไอโฟน
ไม่ยังไม่มีคนได้แต่ iPhone มีคนได้ไอ้นี่ทองแต่ทองบอกว่า ไปขายแล้วเป็นจำนวนเงินแค่50-60 บาทเองนิดเดียว อ้าวกล่องนี้ มีอะไร
ทิชชู่เหมือนเดิม
ทิชชู่เหมือนเดิมแต่ห่อใหญ่กว่า
ว้าว
พริกทอด
ไอโฟนแฟมฟอม
ถอยก่อน
ฟอม ฟอมอยากเล่นน่ะ
กล่องนี้
หนูอยากเล่น
คงไม่ใช่ iPhone หรอก
ฟอม ฟอมติดมา
อะไรวะ
ฟอมติด ฟอมติด
พริกทอดนี่ผักอบกรอบ
ฟอมติดมือมาเลยนี่
แล้วก็อันนี้2ขวดน้ำปลาร้ากับซอสฝาเขียวนะจ๊ะ
อะไรนี่อยากเล่นฟอมอ่ะ
ในที่สุดทั้งสองกล่องก็ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่สองของที่สุ่มนะคะรางวัล
หนูอยาก
พิเศษไม่ได้จ้าโอเค
หนูอยากเอาฟอมกินผักอบกรอบนะ
แค่นี้จ้า มากินผักอบกรอบกัน